กลับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับวันนี้ช่อง R SEAR 48 ครับวันนี้นะครับมันอยู่กันที่คาเฟ่ใช่ไหม The staycafe นะท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับ มามากินอาหารอินเดียเนาะหรือว่าถ้าถ้าพูดภาษาสวัสดีของภาษาอินเดียก็นามัสเตใช่ไหมนี่วันนี้นะครับเราพาท่านผู้ชมนะครับมา กินอาหารอินเดียกับพวกเรานะครับ ว่าอาหารอินเดียมีอะไรบ้าง คล้ายเหมือนอาหารไทยหรือเปล่านะครับ แล้วก็หน้าตาอาหารอินเดียเป็นไงเขากินกันยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันเลยดีกว่าครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการครับ วันนี้เราอยู่กันที่ The staycafe นะครับท่านผู้ชม คือที่นี่เขาเปิดเป็นคาคาเฟ่แล้วก็โฮมสเตย์ด้วยใช่ไหม
ใช่
วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้านอาหารอินเดียนะครับผมเพราะว่า เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่มารีวิวอาหารอินเดียเนาะแล้วก็เคยกินครั้งแรกด้วย เมนูแต่ละเมนูนะครับท่านผู้ชมคือเรียกยากมากนะครับ อันนี้คือ ข้าวหมก
อันนี้คือข้าวหมก
ข้าวหมกไก่ เดี๋ยวเราค่อยกินไปทีละเมนูดีกว่า อันนี้อันนี้อันนี้คือข้าวแบบข้าวเลยใช่ไหม
ใช่
ข้าวเขาจะมีพวกเครื่องเทศอะเข้มข้น
อืม เครื่องเทศมันกลิ่นแรงไหม
แรงอันเครื่องเทศกลิ่นแรงนะท่านผู้ชมอันนี้
อันนี้คือ butter chicken
butter chicken นะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นพวกกินเล่นใช่ไหม
ใช่ แป้งอ่ะไว้กินกับแกงพวกนี้กินได้หมดเลยแกงแบบเนี้ย
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็คือฉีกแล้วก็ ป้ายเลยจ้ะ
ฉีกแล้วก็ป้ายเลยเหรอ
คนอินเดียเขาน่าจะนิยมใช้มือนะ
เขาใช้มือขวาปะ
ยื่นสายมาจับมือให้มั่ง
แป้งเขาค่อนข้างจะหนึบหนาใช่ปะ ประมาณนี้ปะ
ใช่
อืมอืม อันนี้อร่อยอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
แกงไก่
แกงไก่ ไม่เหมือนแกงไก่บ้าน
เหมือนปะ
<laughs> ไม่เหมือน อร่อยอ่ะ
มันเหมือนมันจะเข้มข้นกว่า
อืม
มันเป็นแบบ chicken curry อ่ะแต่มันไม่ใช่แกงกะหรี่นะ
เนี่ยอันนี้คือแบบปลายหมดเลยเหรอ
ป้ายได้หมดเลยที่เป็นแกงเพราะว่าเขานิยมกินกับแป้งมากกว่าข้าว
อืม
อาหารอินเดีย
คนอินเดียจะไม่ค่อยกินข้าวกินแต่แป้ง
กินแป้ง
อืม
แป้งเนี่ยแป้งนานแป้งเขาเรียกว่านาน กาลิกนานเป็นแป้งกระเทียม
ท่านผู้ชมเคยกินอาหารอินเดียเปล่าถ้าถ้าถ้า ถ้ากินมาแล้วก็คอมเมนต์ได้นะว่าอร่อยหรือว่าไม่อร่อยเนาะ ร้านนี้อร่อย สำหรับผมนะ
สำหรับเราครั้งแรก
อืม เพราะว่า อาหารอินเดียจะคล้ายๆสไตล์อาหารไทยนะครับท่านผู้ชม
อืม ต่างกันแค่เครื่องเทศที่เขาจะข้นมากกว่าบ้านเราไหม
อืม ต่างกันเครื่องเทศนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ ชื่ออาหารที่ที่เราไม่รู้เลยเรียกเรียกยากมาก
เรียกยากมาก ใครรู้เมนูบอกเราด้วยนะ
ขาดผัดหมี่นะครับยังยังยังเครื่องเครื่องเทศนี่คือ
เยอะเลย
อืม
แล้วก็
อืม
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือ
แกงแพะ
แกงแพะ หัวหอมมากอ่ะ
มันเป็นเนื้อแพะเหรอ
อืมอันนี้คือเป็นเนื้อแพะเลยนะครับท่านผู้ชม ลองชิมเลยดีกว่า
อันนี้เราสั่งแยกนะ รสชาติเขาบอกว่ามันจะเหมือนพะแนงแกงพะแนงบ้านเราอะ
อันนี้อร่อย อร่อย คือ เอาจริงใครบอกว่าเหมือนอาหารไทยก็ไม่เหมือนเท่าไหร่นะ
ไม่ไม่อะ
รสชาติใหม่รสชาติแปลกใหม่เลยครับท่านผู้ชม อันนี้อร่อย
เครื่องเทศมันน่าจะดี
เขาให้ feeling feeling แบบ อาหารแบบเครื่องเทศแบบหนักๆเลยแล้วก็
อืม
มันๆใช่ไหม
กินแป้งนะ
เออแต่แป้งเขาอร่อย
มันเป็นกระเทียม นานกาลิก
ถ้ามีโอกาสก็อยากไปเหมือนกันนะอินเดีย
อืมแต่เราต้องช่ำขนาดนั้นไปอินเดีย
อืม ช่วงนี้เรามาในราคา พวกนี้ที่เป็นจานอาหารจานเดี่ยวบุฟเฟ่ต์นะครับท่านผู้ชม
สองร้อยเก้าเก้า
เสาร์อาทิตย์เนาะมีแค่เสาร์อาทิตย์บุฟเฟ่ต์สองร้อยเก้าสิบเก้าแต่ถ้าเป็นพวกนี้ จะเป็นรายการแยกอีกอย่างหนึ่งเนาะ
ใช่ à la carte เมื่อกี้แกะมันเนื้อเป็นไงมีกลิ่นสาบปะ ไม่รู้อีก
ถ้าจะบอกว่าพวก พวกเนื้อสัตว์จะมีไอ้กลิ่นใช่ไหม
หยุด
ถ้าใส่ในอาหารไทยอะบอกเลยว่าจะมีกลิ่นอยู่นิดหน่อยแต่ถ้าเป็นเครื่องเทศของอินเดียไม่มีเลยครับท่านผู้ชมโอ้โห
ไม่มีกลิ่นเหม็นแพะเลย
อืม
แล้วเนื้อเป็นรสชาติเหมือนเนื้อวัวปะ
ไม่รู้เหมือนกันขอชิมอีกทีหนึ่ง
อธิบายเนื้อบางคนไม่เคยกินเนื้อแพะไงไม่ใช่บางคนหรอก เราด้วย ปากแรกเป็นไงบ้าง
เนื้อแพะคล้ายเนื้อวัวเลยแต่นิ่ม
นิ่มกว่า
นิ่มกว่า อร่อยอ่ะ เขาจะมีใส่ผักชีมาด้วยใช่ไหมแล้วก็จะเป็นพวกขิงเห็นปะ ขิงปะ
ขิง ขิงซอย
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใช่หรือเปล่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ แต่ผ่าน อาหารอินเดียนี่ถือว่าแบบใครเบื่อเบื่ออาหารไทยมาเนาะมาเปลี่ยนรสชาติบ้างก็ได้นะ
อืม
มันถ้าถ้าอารมณ์แบบบอกว่าคล้ายไหมก็คล้ายแต่คล้ายแบบน้อยมากอะห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์เลยอะที่เหลือนี่เครื่องเทศเขาล้วนๆเลย
เขาเน้นเครื่องเทศ
อืม
แล้วแต่ว่าภูมิภาคก็แบบรสชาติเหมือนบ้านเราเลยเหนือก็จะอ่อนๆหน่อย
อันนี้อร่อย
คารีไก่ หน้าตาแกะแกงเขาคล้ายๆกันหมดเลยนะ
รสชาติเหมือนจะ อารมณ์คล้ายๆกันนะแต่ไม่คล้ายเลยนะ
คือทุกอันแตกต่างกันหมด
ทุกเมนูเออทุกเมนูแตกต่างกันหมดเลยอะ อันนี้จะเป็นเครื่องเทศก็ออกแบบเครื่องเทศแรงๆไปเลยใช่ไหมไม่มีไม่มีรสชาติอะไรเลยแต่บางเมนูก็จะหอมเค็มแล้วก็มันเออ
อืม
อันนี้อะไร
อันนี้ปารีปุรี
ปารีภูรีนะครับท่านผู้ชม
หยิบมาเลยทั้งลูก
ใส่ไปนี้
ใช่
ปึ๊บ แล้วก็อันนี้เหรอ
อืม
ปึ๊บ อันนี้ครั้งแรกกันนะอันนี้คืออาหารทานเล่น
ใช่เป็น appetizer กรอบมากข้างในมันมีอะไรบ้างไม่รู้อะเขาใส่ไส้เหมือน อะไรสักอย่างลงไป
อืม
ขอดูหน่อย
อร่อย
ขอดูหน่อย
น่าจะเป็นพวกมัน
มันบดมันมันต้ม
หอมด้วยนะ นี่อันนี้อันนี้รสชาติจะออกเปรี้ยวหวานนะท่านผู้ชม
ชอบแหละ รสชาตินั้นน้ำจิ้มมันเป็นยังไงอะอันนี้หวาน
เปรี้ยวหวาน อันนี้อันนี้อันนี้น่าจะหวาน อันนี้น่าจะเปรี้ยว อร่อย อืม ยกนิ้วยกนิ้วให้อะไรเงี้ย อร่อย วันนี้นะครับเราก็มารีวิวอาหารอินเดียเนาะ เมนูแต่ละเมนูอาจจะถูกปากบางคนเนาะ ทางช่องเราก็ตามมากันได้นะ ตรงนี้อยู่ที่ ซอยรางน้ำ King Power
ใช่
สุดซอยเลี้ยวซ้าย เดิน
ไกลนะ
เดินมานิด เอาจริงแค่เดินมาก็ประมาณสิบนาทีถึง ลงลง บี ที เอส อนุสาวรีย์เนาะ แล้วก็เดินเข้าซอยรางน้ำนะท่านผู้ชม แล้วก็เลี้ยวซ้ายก็ถึงนะอาหารร้านนี้เลยเนาะ ถ้าแบบเนี้ยเปิดโลกมากอาหารแบบเนี้ยรสชาติใหม่ๆ สำหรับวันนี้เราก็มารีวิวนะ ถือว่าผ่านร้านนี้ครับ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ถึงทาง